นายกครับ นายกครับผม
พี่หยองหน่อยนะกล้องนี้ครับ1 2 3ครับ
1 2ขอร่วมมือครับ1 2
กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย คุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท SCBX จำกัดมหาชน ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ในโอกาสนี้สยามพารากอนขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ โดยผู้บริหารและพนักงานของเราได้ดำเนินการระงับเหตุทันทีอย่างสุดความสามารถ อันรวมถึงการอพยพลูกค้าออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด และรักษาความปลอดภัยแก่บรรดาร้านค้า และพนักงานที่มีอยู่ในอาคารนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 คน จนสามารถระงับเหตุได้ภายในเวลาอันสั้น อย่างไรก็ดี ความสูญเสียที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนั้น ไม่สามารถประเมินค่าได้ สยามพารากอนขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้แก่บริษัทและพนักงานของเราท่ามกลางวิกฤตการณ์นี้ และขอน้อมรับคำแนะนำทั้งปวง เพื่อนำมาพัฒนาและป้องกันมิให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราในฐานะคนไทย ที่จะต้องช่วยกันปรับปรุง และดูแลสังคมและเยาวชนของเรา ให้กลับสู่วัฒนธรรมแห่งความรัก ความเอื้ออาทร เช่นที่เคยเป็นมา ในโอกาสนี้สยามพารากอนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกท่าน ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ร่วมยืน และตั้งใจสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาที เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะขอความกรุณายืนนะคะทุกท่านอยู่ในความสงบ1 นาทีเพื่อไว้อาลัยค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดสยามพารากอน Next Tech X SCBX Tech Community เพื่อการเรียนรู้แห่งโลกอนาคตอย่างเป็นทางการในวันนี้ สยามพารากอน Next Tech X SCBX เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการที่สยามพารากอนร่วมผนึกกำลังกับ SCBX และพันธมิตรภาครัฐและเอกชนผู้ร่วมก่อตั้งมากกว่า 10 องค์กร และพันธมิตรใน Tech Ecosystem กว่า 100 องค์กร และยังมีผู้นำความคิดและผู้เชี่ยวชาญในสายนวัตกรรมกว่า 1,000 คนทั่วโลก มาร่วมกันสร้างพื้นที่ 4,000 ตารางเมตรแห่งนี้ ให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของเยาวชน นิสิต นักศึกษา และผู้สนใจโลกดิจิทัลทุกกลุ่มวัย แลกเปลี่ยนความรู้พร้อมก้าวสู่โลกอนาคตในยุคดิจิทัล อย่างรวดเร็ว
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสิน คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย คุณชนาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามพารากอนดีเวล็อปเมนต์จำกัด สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กลุ่ม SCBX ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น เมื่อวานที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะครับ รวมถึงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวผู้สูญเสีย และขอส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ผู้ได้รับผลกระทบทุกท่าน รวมถึงทางบริษัทสยามพารากอน ขอ ส่งกำลังใจให้ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ มีกำลังใจที่จะ ผลักดันพาเหตุการณ์กลับเข้าสู่ความปกติ แล้วก็เราจะเดินหน้าต่อไปนะครับ ด้วยความเชื่อมั่นของประเทศไทย ผมขอ ก่อนอื่นขอกล่าวขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีแล้วทาง คุณแพทองธารนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเปิดงาน พื้นที่ของสยามพารากอน NEXTECH X SCBX สนับสนุนนะครับให้สังคมของเจเนอเรชันใหม่ของประเทศไทย มีโอกาสได้รับโอกาสที่จะ ทำให้ประเทศไทยมีความก้าวหน้าแล้วก็ leapfrog ในส่วนของเทคโนโลยี และผมเชื่อว่าสยามพารากอน NEXTECH X SCBX จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสนับสนุนให้สังคมของเจเนอเรชันใหม่ๆมีโอกาสมีความหวังมีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถ take off ประเทศไทยจะสามารถ เดินต่อไปภายใต้การนำของผู้นำ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาที่จะทำให้ประเทศไทย เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นที่ ชื่นชมของนานาประเทศในฐานะประเทศที่พัฒนาแล้วก็ มีความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCBX จำกัดมหาชนนะครับขอบคุณครับคุณอาทิตย์นันทวิทยาครับ และเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติขึ้นมากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับขอเสียงต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินครับ
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารสยามพารากอนทุกท่าน ก่อนอื่นในนาม คณะรัฐมนตรี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับญาติพี่น้องรวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต เหตุการณ์สุดวิสัยไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง ศูนย์การค้าสยามพารากอนเจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามจุดสุดความสามารถเพื่อที่จะ minimize damage ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว ส่วนการป้องกัน ต่างๆที่จะตามมาทางรัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านที่มาในที่นี้วันนี้ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเปิด SCBX NEXT Tech Community โลกแห่งอนาคต ซึ่งถือเป็นแพลตฟอร์มต้นแบบใหม่ ที่มีความทันสมัยมีการนำนวัตกรรมดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ เปิดโอกาสให้ผู้คนทุกเจเนอเรชันที่มีความสนใจเทคโนโลยีทุกแขนง ได้มีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของตนเอง ตลอดจนสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เทคโนโลยีบล็อกเชน สินทรัพย์ดิจิทัล และเทคโนโลยีทางการเงินรูปแบบใหม่ๆ ตลอดจนได้รับความรู้ประสบการณ์จาก Global Partner จากทั่วโลกที่นำเสนอคอนเทนต์และเวิร์กช็อปต่างๆ ที่เป็นน่าสนใจอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดได้อย่างเสรีและปลอดภัยในประเด็นทางสังคม เศรษฐกิจ เทคโนโลยีหรือประเด็นอื่นๆ ตลอดจนประสบการณ์ต่างๆ ระหว่างคนรุ่นใหม่ด้วยกันเอง และคนทุกรุ่นเพื่อให้เกิดองค์ความรู้หรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมปัจจุบัน และรับมือปัญหาต่อไปในอนาคตได้อีกด้วย นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสนับสนุนจากภาคธุรกิจ ก่อให้เกิดบรรยากาศการค้าการลงทุน ธุรกิจสตาร์ทอัพ Social Co-Creators และในหลากหลายอาชีพ ได้เกิดไอเดียในการพัฒนาดำเนินธุรกิจ โดยการนำความรู้ในเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เกิดการสร้างสรรค์เทคโนโลยี และก้าวเข้าสู่ตลาดเชิงพาณิชย์ ทั้งนี้การพัฒนาให้มีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ตลอดจนการพัฒนากำลังคนด้านดิจิทัลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เราต้องตระหนักว่าประเทศไทยจะดึงดูดนักลงทุนมาพัฒนาเขตอุตสาหกรรมส่งเสริม อุตสาหกรรมต่างๆ และนวัตกรรมดิจิทัลได้ เรามีความพร้อมหรือไม่ ปัจจัยดึงดูดนักลงทุนคืออะไร เรามีกำลังคนที่เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลมาสนับสนุนเพียงพอหรือไม่ คุณภาพได้ตามที่เอกชนต่างชาติต้องการหรือไม่ รวมทั้งบริษัทต่างๆ ก็ย่อมต้องการแรงงานที่มีคุณภาพสูง ดังนั้นเราจะต้องพัฒนาเทคโนโลยี และกำลังคนของเราให้มีคุณภาพเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของนักลงทุน จึงเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราต้องเร่งสร้างคน สร้างกลุ่มคนดิจิทัล เนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า และกลายเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอชื่นชมความร่วมมือระหว่างสองบริษัท ทั้งทางสยามพารากอนดีเวล็อปเมนต์จำกัด และบริษัท SCBX จำกัด ตลอดจนพันธมิตรต่างๆ ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล การลงทุน และโซเชียลมีเดีย ที่ได้ร่วมกันจัดให้มีพื้นที่แห่งการรวมนี้ความเรียนรู้นี้เกิดขึ้น แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ สถานที่แห่งนี้ ถึงแม้ว่า จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆก็ตามที แต่ผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ของภาคเอกชน ที่มีการร่วมมือกันจากหน่วยงานต่างประเทศภายในประเทศ ที่จัดให้มีพื้นที่นี้เกิดขึ้น ผมถือว่าเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการที่ช่วยรัฐบาล ขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า อย่างมีเสถียรภาพ เป็นจุดเริ่มต้น ในการที่เราประกาศว่า ประเทศไทยเปิดแล้ว ประเทศไทยพร้อมแล้ว ประเทศไทยพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ให้เข้ากับโลกสมัยใหม่ ให้สู้กับต่างชาติได้ นำความมีศักดิ์ศรีคืนกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ขอกราบขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีสักครู่นะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินครับรวมถึงท่านหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะ ฮะนี่คือเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับ เอาละครับเดี๋ยวสัก 2-3 ภาพนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญ สวยงามได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใช้เวลาตรงนี้สักครู่เดียวนะครับ เพราะเดี๋ยวลำดับต่อไปท่านนายกนะครับก็จะชม โซนต่างๆนะฮะของ นะฮะแต่ละ community คืออะไรบ้าง Community ของเราครับชื่อว่า Unity Community Passion for the creative act of living. Next community, AI Arena. This is where communication technology case studies นะฮะประกอบไปด้วยพื้นที่ทั้งหมด Future Leaders. This area is designed to provide opportunities for social influencers and persons interested in the field to share their experiences and knowledge, fostering collaboration with global partners.
นะครับแล้ว ทางข้างหลังนะครับเป็นของ Vistec เรียนเชิญท่านนายกลองใช้ HoloLens ของ Microsoft นะครับที่ว่าเป็น
แล้วก็ข้างหลังให้กระชับค่ะ ตอนเข็มนาฬิกา โอเคค่ะ อันนี้ท่านนายกเห็นตัวโมเดลของท่านนายกมานานไหมคะ เราก็สามารถที่จะ สร้างตัว machine ตัวอื่นนะคะ ที่เราจะทดลองเอามาวางได้อีก
นี่แค่ เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวจะขอแนะนำไปต่อครับนี่แค่
ตรงนี้นะคะเตรียมตัวนะคะไปบูธต่อไป
ต่อไปนะครับก็จะเป็นของบริษัท แล้ว ได้ไม่ต้องว่า
ก็คือมันก็จะเป็น
นายกครับหันซ้ายนิดนึงครับ
ตามพี่อิงบ้างตามพี่อิงบ้าง
ออมถึงด้วย
ครับ ห้องนี้ด้วยครับผม ไม่เป็นไร ครับ พอแล้ว เอาพี่มาด้วยดิ มาด้วยดิ
นายกครับขอบคุณครับครับผม
ก็ว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องทำให้ ให้อย่างน้อยมีความเข้าใจในการที่ผ่านมา generation เนี่ย เชื่อว่า ต้องเข้าใจก่อนเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยนี่เป็นเรื่องรอง
สีน้ำเงินคือตัวแทนเปลี่ยนน่าจะเป็น
ผมนี้ ใช่ไหม ผมไม่อยากจะไปเขียนอะไรทุกๆอันผมเขียนอันเดียวได้ไหม
สีแดงก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่สีเหลืองก็จะเป็นคนรุ่นพวกเรา
ลดความรุนแรงทางการใช้ภาษาหันหน้าเข้าหากันพูดจาด้วยหลักการ แล้วจะเกิดเวทีที่สร้างสรรค์ในการแก้ไขความขัดแย้ง
ท่านนายกโชว์นิดนึงครับผม
ท่านครับขอด้านซ้าย
ครับขอด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับพี่
เราเลยลดความขัดแย้ง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ต้องไปเฮ้ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปทางไปมีของขวัญให้อยากให้เดินชมสักหนึ่ง
ได้ครับ
มาค่ะคุณน้องนะคะ
สวัสดีครับ
ว่ามาเป็นลำโพงค่ะที่ไม่เปิดได้ไม่ต้องเสียบปลั๊กเป็นอาทิตย์เลยเป็น innovation เดี๋ยวเชิญท่านนายกเดินดูของนิดนึงนี่เป็น innovator
นี่ครับเป็นแค่อารมณ์ว่ามันเอาไว้ช่วยคนที่ เหมือนกับ depression ให้เขามี interact หรืออย่างเงี้ยครับ
เป็นหมอ
ก็คือทาง Pepsi ก็จะเลือก product ที่เป็น curate มาจริงๆใช่มาให้
คนนี้เป็น innovator ดังมากของญี่ปุ่นค่ะของ ซึ่งกำลังทำซอฟต์พาวเวอร์ให้นักพัฒนาคนไทยมาเป็น marketplace ซึ่งอันนี้ก็เลยร่วมกับ สปาเทคค่ะแล้วก็จริงๆเมื่อวานก็ได้คุยกันเรื่องของเจลที่สามารถช่วยเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่เราไปดูชาร์จ ก็เลยตู้ด้วยเพราะว่า
ขอต้องกันนะครับ1 2โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับท่านนายกครับขอบคุณมากเลยครับ ด้านขวาได้เลยครับ นายกออกได้เลย
อยากรับของไม่มีมาแล้ว
เรียบร้อย